ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมรับฟังครับผมมื้อนี้อ่า มาพบมาพอครับส่องมาแห่งผ้ามวล ส่องมาแห่งม่วนซื่นเนาะครับเด้อ มาเบิ่งบรรยากาศไปเหมือนกันครับสำหรับมื้อนี้เนาะแอดมินเดินทางมาอ่าตามพระธุดงค์ เนาะครับเนาะ พระธุดงค์เพิ่นว่าเพิ่น ให้โชคให้ลาภงวดที่แล้วเนาะครับเนาะ อ่า แปด เจ็ดสามมาสั่นครับผมเนาะเต็มเต็มเลยครับเด้อถือเมื่อบ้านครับผมเพิ่นบอกอ่างวดที่แล้วโปรดภัยงวดที่แล้วสำหรับมื้อนี้ก็มาเบิ่ง แนวทางนำกันปู่เพิ่นสิให้โชคให้ลาภต่องวดบ่ มันเพิ่นสิ อ่ามีแนวทางอีหยังบ่เนาะครับเนาะแล้วแอดมินก็สิได้ พา ซื้อน้ำมาถวายปู่เพิ่น พาเดินทาง อ่าไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ อ่าก็สิได้เอา น้ำ มาถวายปู่เพิ่นเนาะครับเนาะ เอาไปรับเข้ามารับชมรับฟังกันอย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ครับผมก็อยู่กลางโคกกลางป่าเนาะครับเนาะ ครับผมเบิ่งบรรยากาศไปเหมือนกันเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะครับผม อ่า
นี่คนตัวไว้ก็ใจยังอยู่ละ มันตรงถึงใจยังตัวละ
ปู่มาอยู่โดนหรือเปล่าครับ
ไว้วันที่เก้าเนี่ย
เก้าที่ผ่านมาน่ะ
เออลูกมาจากบ้านนั่น
เก้า
มาท่องเนาะ
โอ้มาแต่ทางอื่น มามาก่อนสงกรานต์นี่ตัวนี้
มา เมื่อมาวันเนี้ย
มา
บ่บ่รับนิมนต์ผู้ใดดอกสงกรานต์นั่นดอก
โอ้
บ่เรียกคือคนถืองวดเดียวแหละต้องนี่
<laughs> มากับปังเลยเป็นบ่ปัว
ยังคุยไงสิ
ฮะ
ฮะ
มากับปังเลยบ่
มันถืออยู่แล้วนะเพิ่นดอกเถือแม่เพิ่นดอก
อืม
ปังเลยงวดแรกอ่ะมาอยู่นี่
มันก็ถือว่าอยู่ตลอดนั่นล่ะ
โอ
อื้ ม
มาพอแล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ย
อืมมาเจอแล้วค่ะ
อ่า มาเจอบอกแล้ว อ่า โชคลาภ
มันก็ถือว่าเลี่ยอยู่ดอก ไม่ คือรถพ่วงนี่สามคันแล้ว
อ้าว นะครับเนาะมาเบิ่งอ่ะ
อัน ซุ่มผมมาที่แรกเขาก็ถามอยู่มาจะใส่ว่าซั่น
ค่ะ
ครับผม
ก็ยังว่าถามแค่บ้านเดียวกันดอก
อืม
อืม
เรียกขึ้นฟ้าว่า มา ไปนอนอยู่ไห้กันนะ ออกมาบินบ่ายสองกิโลทันตัวกัน
โอ้ย่างไปเป็นบ้าน
ย่างเอาแล้ว
ไปเป็นบ้านและบ้านหมดแล้วครับ
ในในบ้านบ่ค่ะ
ว่านี่คุณบ้านน้อยนี่
โอ
อ๋อ
้ อืมโอ้ย
อืม
สองโล
ขั้นแม่นขั้นแม่นนั่น
ร่างกาย
สอง
พระเจ้าใส่เมื่อจุลังค่าแห้งกับอิ่มอยู่เหรอครับ
สองโลพอดีไม่ มือละหกละเจ็ดละแปด
อืม
ก็เอี่ยมแล้ว ซุ่มอยู่ใกล้เขากับมานี่ซุ่มนี่
ครับ อืมว้ายจักหน่อยให้จิตมีหมกจอดมาบูแล้ว
มายังน้อยไหลนี้แล้ว
ถ้าทิม เว้ยทีนี้ไปใส่
ลอยหนีแต่คนมา
ว้าย
มาแต่คนซื่อๆบ่มีเงินมาถวายยังเที่ย
เนาะ ว้ายคันมีโชคมีลาภก็สิได้มาแล้วนะเนาะว่าถวายคือกันละใครมีโชคมีลาภนำน่ะ
เออ งวดแรกก็สอนมาซั่นเด้
อืมโอ้
เออ
งวดแรกงวดสองยังกูเบิ่งอยู่นี่มันสิบงวดแล้วตัวซั่นดอก
อืมโอ้สิบงวดติเลย
นี่มันงวดแรกงวดสองนี่ล่ะ
แสดงว่าปู่ให้มาตลอดตัวนี้แม่นบ่ค่ะ
คือให้เดินทางมาตลอด
รัศมีหกสิบกิโลรถไปอยู่นี่
โอ
อืม
บ่กล้าให้เรียกคักคือข่อย
้ อ
อืม
ื
ลางคนอยากได้ข่อยเขียนให้เลย
ม อืม
ไปบิณฑบาตนี่คือกันมื้อนั้นข่อยสิซื้ออยู่บ่ข่อยว่าจังซี่
อืม
ซื้อมาแล้วนี่ธกสเด้ซั่นดอก
เอาปลดนี่ปลดเส้นไปรถเต้ท่านสิซื้อเต้
เออสิมาซื้อสักสิบบาทยี่สิบบาทมันบ่สมศักดิ์ศรีเนาะเขาว่า
โอ้บ่คุ้มค่าน้ำลายเนาะกู
คันซื้อหลายๆนี่มันบ่ถือเด้ว่าซั่น คันซื้อหลายๆมันบ่ถือมันก็บ่ได้ถามข่อยอีก
อืม
เออให้มันหมดเงินซื้อรถซั่นดอก
อืม
อืม
คันซื้อหลายๆมันถือมันเก่งผู้ขายพุ่นว่าซั่น
เออ
เจ้ามือมีหนาวรถเต้เจ้ามือขี้แตกรถตรงนู้นนี่ อืม ปูนให้ตัวใดว่าหั่น
เมื่อกับ ที่แรกก็บินบาตกับ พระเจ้าก็ถาม เฮ้ยมื้อรุ่นนี้ค่อย ถามก็ได้ดอกเรียกอีกตั้งว่าอาทิตย์หนึงว่าซั่น
โอ้แต่หลายมือที่ชั่วจะ
อืม
เออ
ออกเต้
ผมอยากว่าเจ้าดีซั่นดอกคันบ่ไกลมื้อนี่อย่าคิดว่าสิซื้อซั่นดอก
โอ
เออ้ แต่ว่าข่อยนี่บอกว่าโลดสามมื้อสี่มื้อแล่นไปซื้อฮอดเชียงรายได้ซั่นดอก้
โอ ให้ก้อนให้ให้ให้เวลาเตรียมตัวพร้อม
อืม
ว้าย
อืม
เรียกว่าเอาปัญหาหน่อยๆเรื่องมื้อนี้ว่าซั่น
โอ้
เขาปลาที่จานมาให้ซั่นดอก
เขาเอาปลาในจานมาให้
อืมฝันว่าเขาเอาปลาที่จานมาให้ซั่นดอก
อืม
อืม
ปลาหยังไงเราเพิ่น ปลาตั้งโกก็ได้ซั่นดอกก็ว่า
มาแตปลาติ โอ้โอ้อาจารย์อัน ให้ปัญหาเพิ่นส่วนมากอะ
เออ บาดนี้ก็มื้อรุ่นมากก็เลยบอกเลย
เออ
หูจักว่าปลาหูจักว่าจานจานไงคือข่อยนี่ล่ะจานเจ็ดนี่ล่ะว่าซั่นดอก
เออ โอ
ป้ลามันเป็นหยังปลาเลยดอก
ปลากับแปดตัวเต
อืม
เออ
โอ
อื้ม เก็บครับ
ก็บอกซ้ำนี่ล่ะ
ครับผม
ตื่นว่าซั่นดอกบ่ได้ตัวลงสากเรียกว่าซั่น
อืม
อืม
โอ้
งวดก้อนนั่นคือกันเรียนหกศูนย์สอง
อืม
บอกฮอดผู้น้องเรียมันสวยซื่อเด้ เพราะว่ามึงไปซื้อหก ศูนย์สองศูนย์สามเด้อ ตัวละหกพันบาทเด้อว่าซั่น
โอ
หก้พันบนล่างว่า
อืม
หมดสองหมื่นสี่ดอก แต่ว่าเลขหลักร้อยเอาหกใส่เลยซั่นดอก
อืม
ซื้อหมื่นหนึ่งได้อย่างอย่างต่ำหกศูนย์สองหกศูนย์สามก็ได้ว่าซั่น
ครับผม
เรียกออกมาว่าว่าถือแล้วค่อยเงินหลายว่ามันไปซื้ออย่างศูนย์สามศูนย์สี่พุ่น
อืม
โอ้
อืม
ซุมื้อนี่ว่าบ่ใครอยากเสียคน คนตัว
เนี่ย
<laughs> คนตัวคน
คนตัว จานร่องผมตัวหน้า
อืม
แต่คนถือคนเยอะมาถวาย
อืม
นี่คนที่สองหมื่นจะว่าคือกันล่ะครับ
เออเว้าคือเจ้าเนี่ยติ
อืม
เออว่าคือเจ้าหมดคนที่สองหมื่นบอกนี่อยู่พังคนคือกันนั่นแหละ
อืม
อาจารย์ได้เรียกตัวใดกัน โอ้ยข่อยได้แล้วสูดอดเก่าเลยก็ได้แต่ยุคคนหนึ่งคนเดียว ว่าเรียกซื้อนะว่าคนนี้เจ้าซื้อหลายพันดีอยู่เจ้าซื้อมาถามข่อยคักวันนี้แต่พอข่อยก็บ่มาถามข่อยวันนี้เพิ่น
<laughs>
ก็เลยบอกว่าหกห้า
อืม
ไปซื้อรถหกห้า
อืม
ซื้อนักว่าอาจารย์เอ้ยกันเมืองไฟนี่ห้วย
<laughs>
งัดว่าขึ้นแล้วก็มันหินนั่นแหละ ไปซื้อ เมียก็ถือลูกก็ถือผู้นั้นก็ถือเรียกมาหาสามสี่มื้อแล้วอย่างไรสิไปบอก
อืม
ข่อยว่ามีเงินเด้ข่อยบ่ข่อยบ่ฮู้ว่าข่อยมีเงินดอกบาดนี้ข่อยไปเบิ่งอยู่ในอัน สมุดใบสุทธิเอ้าเงินยี่สิบบาทมันกูได้เด้
อืม
แสดงว่าข่อยมีเงินยี่สิบบาทที่ตัว
อืม ติไปนำติ
แต่ที่เป็นเอา ที่จริงข่อยบ่รู้จักว่าข่อยมีเงินดอกข่อยบ่รู้เลยแต่ข่อยเอาไว้ยามมื้อบัดข่อยไปเบิ่งใบสุทธิ
อืม
โอ้มีเงินยี่สิบบาทเท่านั้นแต่ว่าก็ไป นั่นล่ะ บางคนก็บ่รู้จักดอก ยามเฮาให้เรียก ก็มีแต่มาถามตรงๆอาจารย์
อืม
มาปวดมาภายว่ามาฝันว่านิมิตว่าลางคนถามว่าเป็น อาจารย์ได้ตัวใดอ่ะบอกตรงๆเนี่ยอาจารย์ก็หน่อยปึก
อืม
ไปทันเนี้ย มันต้องใส่ปัญญาหน่อย สิปึกสิบ่ปึกต้องใส่ปัญญาหน่อยอืม
<laughs> โอ้ยมันก็เว้ายากเกินเนาะอาจารย์เนาะ คนมันก็
เออแล้วก็กับ
อืม
เขาก็อยากให้เขาก็ให้เป็นตัวไปเลยกันนี่
ครับผม
มันแค่เด็กน้อยมาใส่บาตรให้เด็กน้อย
ไม่ ซุมื้อนี้เอากระดาษกับปากกาให้เลยแหล้ว
อีหนึ่งอยู่บ้านหนึ่งเนาะ เด็กน้อยมันอยู่ปหาอยู่ปใดหั่นดอกอยู่ปหามันมาใส่บาตรเด้เด็กน้อย
อืม
บ้านนั้นสิมีมันน่ะมาใส่บาตรไปบิณฑบาตแต่เช้าเด้
อืมเด็ก
มันสิมาใส่บาตรซุมื้อซุมื้อ
อืม
ยามหนาวแม่ หกโมงเช้ามันหนาวเด้ เด็กน้อยมาใส่บาตรให้ก่อนมันสิไปโรงเรียนเนาะ เขียนเรียกกัน สองห้าห้าสองเป็นว่าซั่นดอก
อืม
อยู่ปห้าเนาะซั่น แต่ว่า ตอนนั้นตอนนั้น
ครับตอนนี้ก็คือกันละ
มันรุ่นมากก็เลยไปถาม <coughs> ใส่เขียนเด็กหาสองสองหาเป็นว่า
อืม
ไปถามมันอยู่หันสี่หามือ เดี๋ยวอยู่หามือสี่มือเด็กตัวไปว่าปากเลย เงียบเซ้ยเลย
บ่ถามอีกได้ติครับ
ว่าถามเลย
อืม
วันนี้ ผู้แม่ใหญ่ผู้นั้นมันก็จะหูจ้าเพิ่นบอกอีหยัง เพิ่นบอกให้เขียนเลขสองหาสองเนี่ยหลังนั้นถือสองแสนหา
อืม
อืม
เลขออกห้าสอง
อืม
อืม
เพิ่นก็ฮู้จักเลยนะพระเจ้าก็บ่บอกบ่บอกผู้อื่นเด้
อืม
เลขออกมา เขาเจ้าว่า ผู้นี้ก็ถือผู้เคยก็ถือสินะ
เออเดี๋ยวมือเฮียเลยสิครับ
อืม พอเราไปถามแล้วอินหน้านั่นล่ะเขียนว่า
<laughs>
เขียนเลข
อืม
สองห้าห้าสองเป็นว่าเอายุบคันว่ายุบปหาเอากัน
อืม
เขียนเบิ่งเด้อไปเขียนให้ยายเบิ่งไปวางสิ
อืม
มันก็สิไปซอยยายตัว <coughs> แม่นว่า
<laughs>
ตามภาษาเด็กน้อยเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าเขียนที่ไหนยายเบิ่งสองห้าห้าสองสิว่าตัว
อืม
<coughs> เรียกว่าห้าสองอีหลี วาสนาไปวาสนามันมันมานอนอยู่นี่เนาะ
อืม
มันได้ดินฟรีเนาะ
อืม
อืม
มันก็ถือแปดแสนก็ถือห้าหมื่นถือสามหมื่นมังหันมันถือแสนหนึ่งนี่มือว่านมือก้อนนี่
เนี่ย
สู้ไปซื้อรถพ่อนั่นดอกถือว่าถือมันก็เคยมีอยู่ตัวเงินเงินแสนนั่นดอก มันเอาไปนำบ่ได้ดอกนั่นดอก
แปดเจ็ดสามนี่ติ
มันก็เลยถามว่า เรียกหลวงพ่อตัวใดท่าน เจ็ดแปดสามสามแปดเจ็ดซื้อไปเหรียญสามตัวหนักด้วย กัน
ครับ
เจ้าอย่าไปเหรียญสามตัวหนักยังเกินห้าร้อยบาทด้วยแต่ว่าเจ้าซื้อสองตัวนี่
อืม อืม
สามเจ็ดมันออกแล้วแปดสามมันออกแล้วสามเจ็ดเจ็ดสามแปดสามสามแปดเขาซื้ออ่อนไว้
อืม
คนเรียกว่า มักแปดสามมันมักก็ซื้อเอา
เดี๋ยวแกติ
จักสองร้อยตัว ตัวซื้อตัวอื่นนำซื้ออยู่ในนี่ละมันถือละไปเบิ้งอยู่นี่
ครับ
ซื้อจักล้านนี่นะ กล้าบ่ก็ว่าคันบ่กล้าก็ซื้อเอาจัก
โอ้
ห้าแสน ถืออยู่ดอกข้อยก็ว่าสิ
ประกันเลยแหละติ
ย่องเพิ่นเด้คำว่าถืออยู่ดอกถืออยู่ดอกซั่น
อืม
จักสิว่าบ่ว่าฮ้อนว่าไปเนาะ
อืม
ว่าเรียกออกมาแล้ว
มันออกอีหลีซะละติ
ปิดโทรศัพท์ไว้ข่อยมันมาโทรมาเปิดเบิ่ง สาย
ถือคักบ่ติ
สายเข้าบ่คือ